ถ่ายวิดีโอปะ
โอ้ยมื้อนี้ไปตกเป็ดมา ไปปลาตัวบักใหญ่
พี่น้องเบิ่งปลาค่ะพี่น้อง เออไปตกเป็ดมากันค่ะมื้อนี้ โอ้ย ไปสองสองโตค่ะจันราและค่ะและค่ะและค่ะ
เอาหันหลังมันมาแน่ ได้เห็นทั้งหลังเจ้าเห็นแต่ท้องมัน เออนั่นน่ะนี่เขาเอิ้นปลาซันดา
นี่แหละค่ะใส่ชีวิตอยู่เมืองนอกค่ะสาวไทยในเยอรมันค่ะเขาใส่ชีวิตกันแบบนี้มีธรรมชาติธรรมชาติได้ค่ะ
สุกสุกสุกค่ะ บ่แม่นมันเด้สุก
<laughs>
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ต้มสมค่ะต้มสม
ตัวนี้ประมาณกิโลกว่าหน่อยเลย
หยา
โลประมาณ
ประมาณโลโลขีด
โลขีดโลสองขีดประมาณน่ะ
อืม ว่ามีกิโลเนาะ
อืม
เฮ็ดให้งามๆเลยเด้อ
พ่อบ่าวพาไปตกเป็ด ได้กินจบเจียเนาะ
อืม
<laughs> คันบ่มีอันนี้บ่ได้ไปตกเด้นี่
เอออยากชวนมันก็โดนแล้ว คันเฮาบักขั้นบักหน่อยๆบ่อยู่หันเฮาสิได้อีกเด้เนาะ
ใส่ผักหน่อยๆใส่
บักที่ว่ามึงไปพ้อผู้บ่าวน้อยน่ะมันตกให้มึง
เป็นหยัง
เอามันไปตกปลามันเจ็บแล้วเนาะตั้งแต่เว้นแล้วเนาะ
เอ้ยปลาบ่อึดบ่อยาก
โซ่บ่เฮ็ดจังซี่ดอกเฮ็ดจังซี่ มักบ่
บ่เฮ็ดผู้เดียวก็แล้วดอก เฮ็ดโลด
เฮ็ดเครื่องเฮ็ดเครื่องให้เอื้อยฉันเดี๋ยวสิคนเอง
เอาแต่เกลือใส่น่ะ
ใส่แต่เกลือกับพริกไทยบ่กับชูรสเนาะ
บ่ต้องใส่ผงชูรสดอก ใส่แต่เกลือน่ะ บ่ต้องใส่เลยก็ได้เกลือปลามันสดดี
ใส่แน่ แล้วแต่
เจ้าก็จะตัดให้มันนั่นมันตัดใต้เหงือกมันนั่นน่ะมันสิ
เออเดี๋ยวเช็ดเองดอก นั่งลูกซื้อคือแก้วเทิงเป็นบ่
<laughs> หัดเป็นแม่ค้าสับปลาเด้อ
บ่ มีดมันบ่ใหญ่ มีด โซ่ โอ้ต้องไปอาบน้ำสระหัวได้เนี่ย นอนก็ นอนดมป่าเบิดคืน เอาดีส่ำไหน บ่
Perfekt ค่ะสเวตเตอร์ โอ้ยม่วน
เนาะ
อยู่เมืองนอก
โอ้กูก็แม่นตกอันมีก้อนหินตายมัน แม่งกู
สมพอหนูย่างหนีตัวหนูเจ็บตีนหนูเบิด ตัวก้อนหินเว้ย เขาพาไปหม้องดีๆก็บ่ไปเว้ย หม้องน้อยๆมัน
กูบ่อยากไปจุ่มกันหลายๆคน เชจูจะหาแลนเขาก็สิรวบเบิดอะ ความคิดของกูนะ เข้าใจปะ
เออ
หาผ่าไม่ไอ้ห้องเลยนะเขียงน่ะ
ไปติดคุกติดตารางทั้งน้องทั้งพี่
นั่นแหละร้านก็สิถูกจับละ แม่กับป้าก็สิถูกจับ
มีแต่คนดีๆ
อืม ลงข้าวหนานึง อ่าไปตกเบ็ดกับพี่น้องม่วนค่ะอยู่เยอรมันค่ะ อ่าไปตกเบ็ด
เขาก็จับไปติดคุกดอกอย่างน้อยก็
ตำรวจจับค่ะ
อย่างน้อยเขาก็ปรับเงินนั่นล่ะปรับหลายบาทนะ
หลายบาทเลยบอกเมืองไทยนะคะ โชว์งามบ่
เลิศค่ะ
เอาใส่มันออกเลยเนาะ มีดบ่คม
เจ้าก็
บ่มี
จ้า Was? Ja. Schütt mein Schatz.
คักเนาะ พ่อใหญ่พ่อใหญ่เวลาเราสิไปอันนี้แล้วว่า ถ้าแม่นใหญ่บ่พานั่นใหญ่สิไป นำเล้าอยู่
ไปใส่
ไปฮอลแลนด์
ไปเฮ็ดหยัง
ฮะ
ไปจักมื้อ
ไปคืนเดียวไปมื้อเดียวหากลับแลงว่าซั่นบ่แน่อาจจะบ่กลับแลงว่าซั่น
ไปเฮ็ดหยัง
ไปธุระนั่นแหละ เออสิแค่ไหนไว้คือมีดนี่
นี่ตำคือสากนี่ติ
เออ ใส่บ่เป็นดอกกู งานขนาดว่าปวด ใส่อหย่างบ่มีหอดแต่อันนี้
บ่มีอาหารติ ตัดเนื้อมันออกมากิมแจ่วโลดนะ <laughs> ญี่ปุ่น
มึงยังถ่ายอยู่ติน่ะ
เออ
ป๊าด
ญี่ปุ่นเขากิน <laughs>
คือสิยาวคักแท้
เอาให้มันแล้วพู้นแหล้ว <laughs>
เฮ็ดยากคักพี่น้องเอ้ยโอ้โหข่อยสิได้กินใส่ต้มปลาต้มใส่ปลาฝรั่งมันกินบ่เป็นเด้อค่ะเด้อพี่น้องนี่เลย ตัวดีมันออกซะหน่อยเนาะ
เอาใส่กระถางนี่ล่างเลย
เธอมา ต้องตัดดีมันออกก่อน จังสิบ่คม อันนั้นด้วยเขาย่างอะฝรั่ง
อืม นั่นนาง อันนั้น
จะสิต้มอยู่ดอกนี่
บอกอันนั้นก็สิบ่ให้หนูเด้นะ
แต่
มันสิปล่อยลงน้ำเด้หนูขอมันให้คุณทายกูซะกูสิกิน <laughs> ให้กูซะอย่าทิ้งอย่าทิ้ง <laughs> เขาเขาก็เลยว่าเอาเอาก็เอาว่าซั่นสิเอาให้ว่าซั่นว่าแต่ขามันดีๆเด้อว่าซั่นว่า ว่าเอาใส่ถุงเดี๋ยวสิจับถุง จับโตมันฟาดใส่ไม้นี่เดี๋ยวนี้นะ บ่บ่บ่ว่าซั่นว่า ต้องเอามีดเจาะหัวใจมันพร้อม
อืมผู้บอกดูดูแทงทะลุหัว มันเรียนมาเด้
เออนี่คือกัน
มีด มีดแหลมๆมันแทงทะลุเนาะพี่ แทงหัวใจมัน หมู่เฮาล่ะบ่มักกินปลาตายซะเนาะปนเนาะ
อืม
ตกได้ก็ใส่ของใส่น้ำไว้อย่างดีเด้อ
<laughs>
แรงมาย่านแต่ปลาตาย
ตามความจริงคันมีเน็ตไป ตกไว้แล้วก็ใส่เน็ตทิ้งไว้ในน้ำนั่น มันก็สิบ่ตายมันก็สิสูด
เออ บ่ตายหมู่ใหญ่ก็ไปเฮ็ดเน็ตนี่แหละ ไปกับบักอูดูลงเมืองไทย บักอันนี้มันก็สั่งไปหาเด็กน้อยมาสีเนาะบักฮามเลย
ผู้ใดล่ะ
บักซื้อบักหยังก่อ
เอ็ดเอ็กติเอดิกเอดิก
บักแอดิก
อืม
สั่งเอาเด็กน้อยอีนั่น
มันเด็กหน่อยจากอายุเท่าไหร่ล่ะ
ท่านยี่สิบไป น้อยก็น้อยโพดจั่งใดจั่งสู้ไหววะ โสตายมัน เด็กน้อยส่ำนี้ ใหญ่ปานใดก็ลืงเด้นี่เพราะน้ำหลาย เนาะ เอากูบอกอีห่ามึงอัดวิดีโอติบัด
<laughs>
Schwester, wieso verrückt geworden?
Wieso du bist du so wie du bist?
พอแล้ว